รวยแซงคนมาก่อนสีวันเกิดดุจริง บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณ ดวงชะตาเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะครับดวงชะตาของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนอาจจะไปช้าๆ บางคนอาจจะไปอย่างรวดเร็ว แต่ดวงชะตาแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับอาจจะเรียกว่าแซงคนอื่นก่อนก็ได้ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ดวงชะตาเป็นอย่างไร เปิดไพ่ดูนะครับสี่วันเกิดคนเกิดวันแรกคนเกิดวันจันทร์ดวงชะตา ชะตาชีวิตตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนมีความกล้า จะมีแรงกระปี้กระเป๋าจะไม่ได้รับข่าวดี ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป โชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามา มีความกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำความคิดสร้างสรรค์ สิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามา สิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์อาจจะมาหนุนนำดวงชะตาของท่าน มีพลังสร้างสรรค์มีความเชื่อมีความศรัทธาชอบความตื่นเต้น มีการตอบโต้อย่างรวดเร็วฉับพลันทันทีทันใด เพราะฉะนั้นสติปัญญาของท่านกำลังจะเกิด ดวงตาของท่านเห็นธรรมอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความเจริญจะมีการรับจ้างเพื่อจะส่งข้อความให้กับใครบางคนเพราะฉะนั้น ตัวท่านอาจจะเป็นผู้ที่เป็นสะพานบุญคอยหนุนนำดวงชะตาให้กับใคร สิ่งดีๆจะบังเกิดรับงานใหม่ การงานการเงินจะได้เจอกับคนที่ใช่ บุคคลที่ใช่ผู้นั้นอาจจะมีบุญกุศลวาสนาในอดีตชาตินำพาโชคลาภเงินทองวาสนาให้แก่ท่านเพราะฉะนั้นบุญกุศลวาสนามันเป็นสื่อให้กันและกัน นะครับดวงชะตาบ่งบอกได้เลยว่าไพ่ย้ำดวงชะตาว่าความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องความรักจะเป็นไปได้ด้วยดี เรื่องราวต่างๆเรื่องเพศสัมพันธ์หรือว่าเรื่องสัมพันธ์ทางเพศ บ่งบอกถึงโชคชะตาจะนำพาความตื่นเต้น นะครับความเร้าใจนะครับจะได้พบกับใครบางคน สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคุณจะได้รับผลประโยชน์จากการฝึกฝนตนเอง เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่จะได้รับข่าวสาร เงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สมหวังดังใจหมายละทีนี้นะครับเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ความคิดสร้างสรรค์จะบังเกิดการตอบโต้กับสิ่งใดต่างๆที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว มันมีแรงกระตุ้นทางเพศ คนที่ได้ดีนะครับเป็นครูพนักงานส่งของพนักงาน ตำแหน่งต่างๆที่ได้ยศได้ตำแหน่ง นะครับ เราไม่วัดกันที่เงินนะครับแต่ว่าเราวัดที่นะครับลักษณะดวงชะตา สิ่งต่างๆที่ท่านชอบในสิ่งต่างๆที่ท่านทำนะครับจะได้มีเรื่องราวต่างๆได้เรื่องเล่าให้แก่ลูกหลานฟัง คนเกิดวันอังคาร ดวงชะตาตกตำแหน่งมีความสุขสมหวังดังใจหมาย หนึ่งเดียวจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความสุขความเจริญความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีการแบ่งปันทางด้านเรื่องความรัก ความอบอุ่นความห่วงใย ท่านจะได้เจอใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต ท่านที่ยังโสดจะได้เจอคู่ท่านที่มีคู่อยู่แล้วจะสมหวังดังใจหมายชะตาของคนเกิดวันนี้จะได้เจอคู่หูได้ร่วมมือการทำธุรกิจมีความใจดีห่วงใยซึ่งกันและกัน นะมีความกลมกลืนมีความเคารพซึ่งกันและกันสิทธิส่วนบุคคลไม่ควรที่จะก้าวก่ายเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะข่มเหงจิตใจของใครบางคน ไม่มีอันควรเด็ดขาด เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดท่านก็ลองดูสิครับ ความเจ็บปวดรวดร้าวมันเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะทำอะไรก็ควรคิดถึงคนอื่นเพราะว่ากรรมสมัยนี้มันติดจรวด จะทำอะไรนะครับจะต้องระแวดระวังการทะเลาะกับใครบางคนไม่ใช่เรื่องดี ทุกสิ่งทุกอย่างควรที่จะยุติปณีประนอมระหว่างคู่กรณี เวลาแห่งการแข่งขันได้เกิดขึ้นแล้ว การแข่งขันการทำคุณงามความดีเป็นเรื่องที่ดี มิควรทำชั่วเด็ดขาด สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านและท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง การร่วมมืออะไรบางอย่างตกตำแหน่งโชคชะตาของท่าน ท่านจะได้เงินทองวาสนาอำนาจบารมีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับได้คู่หูคู่ที่ใช่หรือว่าเขาเรียกว่าคู่สร้างคู่สม คู่รักของท่านจะมาหนุนนำดวงชะตาท่าน ความประสบความสำเร็จร่ำรวยเกิดขึ้น ตกตำแหน่งการหลบหนีแอบซ่อน นะครับเหรียญที่ตกตำแหน่งนะครับในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าก็เหยียบเงินไว้ ตกตำแหน่งในช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองขี้เหนียว รู้สึกว่าตัวเองจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแต่ว่าต้องขี้เหนียวทำงานหนักก็เงินมันได้มายาก ให้ทำยังไงล่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดี ดวงชะตาตกตำแหน่งเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ท่านจะเจอคนในลักษณะนี้ สิ่งต่างๆควรที่จะต้องหลบหลีกไม่ควรที่จะปะทะ ดวงชะตาแบบนี้มิอันควรที่จะปะทะกับใครบางคน เพราะว่าบางคนอาจจะเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ ดุด่าใส่ร้ายป้ายสีต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่าง แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตามีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี แต่การสู้ครั้งนี้ไม่ควรที่จะต้องปะทะ สู้ด้วยสติปัญญา ดวงชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย บอกได้เลยว่าจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องการพัฒนามีเรื่องที่จะเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น ดวงชะตาท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังแต่ใครบางคนกลับไม่มุ่งมั่น จะรอให้ใครบางคนทำให้ประสบความสำเร็จนั้นเป็นไปได้ยาก เพราะตัวท่าน เป็นผู้ที่มุ่งมั่นเอาจริงแต่ว่า จะหาโชคลาภเงินทองก็อยู่ในเกณฑ์ชะตาแต่อะไรบางอย่างมันมาขัดขวางนี่นะสิ ท่านควรที่จะต้องกราบนะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาบอกว่าให้เรื่องร้ายออกไปให้หมด เมฆหมอกเมฆดำที่มาครอบงำ นะครับสิ่งเหล่านั้นกำลังจะมาลายหายสิ้นแต่ก็ขึ้นด้วยอยู่กับตัวท่านนั่นแหละ อำนาจบารมีวาสนาปกปักคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาท่านอยู่อย่าไปกลัวดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตา นะครับหนุนนำดวงชะตาแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าผิดศีลธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่เหลืออยู่กับท่าน ระแวดระวังกับคำพูดได้ดีครูบาอาจารย์ต้องกราบไหว้ ดวงชะตานะครับโชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามานะครับอาจจะมีเฮเงินล้านถูกรางวัลใหญ่ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย คนเกิดวันศุกร์ดวงชะตา ชะตาตกชิงไหวชิงพริบ เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ทำอะไร ต้องระแวดระวัง แต่ด้วยบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง จะร้ายจะกลับกลายเป็นดี สิ่งต่างๆสะท้อนกลับไปใครเล่นร้ายก็สะท้อนกลับ เรื่องราวร้ายๆเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆได้มาลายหายไปสิ้น ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาท่านกำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เรื่องแพ้ชนะอย่าไปกังวลเพราะท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาและท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความขัดแย้งในทุกสิ่งทุกอย่างการแข่งขันจะต้องมีการพิสูจน์ การที่มีข้อผูกมัดในเรื่องเพศ ว่าท่านจะต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ในตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่สามารถขัดขวางท่านได้อีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาและอุปสรรค การแข่งขันมีช่วงเวลาแห่งการแสดงออก ความแข็งแกร่งเกิดขึ้นทางด้านเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ชัยชนะกำลังจะเข้ามา ท่านจะมีความพยายามสูงเป็นพิเศษในช่วงชะตาช่วงนี้ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับจะเกิดขึ้นแต่ว่าเหนื่อยก็ยอมทน ปัญหาเงินทองกำลังจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่ายอมเหนื่อยนะครับการที่ท่านเหนื่อยไม่ได้แปลว่าเงินท่านจะไม่มี ยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยท่านจะเอาหรือไม่ โชคชะตาเศรษฐีเงินล้านกำลังจะเข้ามา โชคใหญ่เงินทองวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไม่ได้ ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีระวังสิ่งนั้นจะย้อนกลับไป เพราะว่าดวงชะตาท่านกำลังจะแข็งอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านอยู่